แท้จริงคนในวงการเปิดหน้าพ่อของลูกใบเฟิร์นหลังรับสารภาพค่ะ เรียกได้ว่าหากย้อนกลับไปใบเฟิร์นโพสต์ขำยอมรับว่ามีทายาทมีแฟนแล้ว หลังจากที่เพิ่งประกาศว่าตัวเองเป็นโสดไม่นานดูเหมือนว่าตอนนี้สาวใบเฟิร์นมีหนุ่มมาดามใจแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดใบเฟิร์นออกมาเปิดใจผ่านภาพอินสตาแกรมยอมรับตามตรงตอนนี้มีแฟนแล้วนะคะและมีบุตรแล้วด้วยพี่เขาเป็นคนน่ารักเวลาที่เลิกงานจะคอยมาดูแล คือใช่เลยค่ะพี่เสื้อฟ้าด้านล่างนี้แหละค่ะโพสต์ดังกล่าวถูกซูมไปที่เจ้าตัวแล้วก็พบว่ามีแฟนหนุ่มของเธอนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน คุณโหน่งชะชะชาตลกชื่อดังของเมืองไทยแหมเราก็นึกว่าแฟนใหม่ที่ไหนได้ อันนี้เป็นการอำแค่ขำๆเท่านั้นแหละค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ